MadamPam คะอยากแต่งอย่างนี้ค่ะโทนแดงๆแบบสาวเกาหลีอะค่ะทำได้ไหมอะคะหนูอยากแต่งอย่างนี้มากเลยอะค่ะ <laughs> MadamPam ได้แค่นี้ละค่ะอีนี่เนี่ยทุนมากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถาม MadamPam ละค่ะแต่งเพิ่มอีก เก้าสิบ เราจะมาสอนแต่งหน้ากันในลุคสาวเกาหลีฟิลเตอร์ขาวขาวสว่างวาบเทาๆสวยบนโลกนี้ หรือสวยในอินสตาแกรมหรือว่าจะสวยบนเฟซบุ๊กก็แล้วแต่นะคะ ก็ <laughs> เขาชอบสาวกันแบบว่าขาวๆกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ MadamPam แต่งหน้าอย่างไร ถึงจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งกันในลุคนี้เพราะว่าหลายคนถามว่า MadamPam คะลุคนี้แต่งอย่างไรแบบใส่ฟิลเตอร์อ้าวผิดด้านอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบใส่ฟิลเตอร์หน้าขาวๆใสๆอย่างเงี้ยค่ะ MadamPam ขานี่เขาแต่งกันยังไงคะสาวๆก็ว้อนกันเหลือเกินนะคะเพราะว่ามนุษย์จริงๆเนี่ยอาจจะไม่มีอย่างนี้แต่ว่าอยู่บนอินสตาแกรมคือสวยมากเป็นสิ่งที่สาวๆไทยใฝ่ฝันอยากจะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย feel อย่างเงี้ยอ่ะวันนี้เราจะมาแต่งโทนแดงกันสไตล์เกาหลีนะคะแบบผีแบบ MadamPam เนี่ยแหละดูเงาหน้าเดิมด้วยนะคะหลายคนก็บอกว่า MadamPam คะทำไมไม่เห็นสวยเหมือนเขาเลยคะเออน้องคะก่อนที่จะสวยเหมือนเขาเนี่ยมึงดูเงาหน้าตัวเองแล้วยังแล้วด่ากูเนี่ย <laughs> อ่ะก่อนอื่นนะคะติดสกอตเทปตาสองชั้นแล้ววันนี้คนที่ตาบวมๆแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับว่าหนังตาตกหนังตาหนาทาตาแล้วไม่ค่อยเห็นดูด้วยนะคะคลิปนี้นะคะอ่ะติดสติกเกอร์ไปก่อนนะคะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะแม่ขาอ่ะดูหนังตาหนาๆติดขึ้นมาก็สวยเลยจ้ะแค่สามร้อย <laughs> ไม่ต้องร้อยแผลหายใช้ได้เห็นผลทันทีจ้ะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้แคลชนิดแผ่นนะคะทำความสะอาดและก็บำรุงหน้าไปในขั้นตอนเดียวเอาสิวเซียนออกนะคะด้วยแผ่นซีรั่มนะคะช่วงนี้เนี่ยก็กักตัวกันอยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้แบบว่าออกไปไหนถูกไหมคะพอไม่ได้ออกไปไหนปุ๊บหน้าเราก็อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าหนึ่งอาจจะแพ้แมสสองหรือว่าเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยหน้าไม่สวยเลยค่ะ MadamPam แต่ถ้าออกไปเนี่ยก็เสี่ยงโควิดอีกดังนั้นเนี่ยมาสวยอยู่ที่บ้านได้อย่างไรก็นี่เลยค่ะสกินแคร์ตัวนี้แคร์เช็ดไปให้บำรุงให้ทั่วใบหน้านะคะแผ่นพร้อมการบำรุงและถ้าใครหน้าแห้งนะคะถึงหน้าเลยนะคะก็ใช้นี่ค่ะดรกันชรนะคะแตะไปแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าเพื่อเป็นการบำรุงใบหน้านะคะอาทาไปค่ะเออหน้าเราจะได้สวยทาก่อนนะคะผู้หญิงที่มีวัยสามสิบ up ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีริ้วรอยและหน้าก็จะแห้งหรือมันแค่ T-zone ดังนั้นเนี่ยปรับโมเลกุลสภาพผิวก่อนนะคะก่อนแต่งหน้านะคะรอยย่นใต้ตรงใต้ตาเนี่ยมันก็จะได้หายไปด้วยเพราะว่าอะไรคะถ้าตาแห้งเกินไปเนี่ยเราเนี่ยแก่แล้วผลิตคอลลาเจนเองไม่ได้ดังนั้นซื้อเอานะคะอย่าไปดำน้ำเลยมันไม่เลิศนะคะเพราะอะไรคะ หาปลายังไม่เจอแต่บังเอิญขาดอากาศหายใจตายอยู่ในน้ำก่อน <laughs> กว่าจะสวย ซื้อเอาดีกว่าค่ะดรกันชรนะคะเอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ บี บี ครีมของอินนะคะทาไปที่ทั่วใบหน้าค่ะน้องๆบางคนก็ไม่รู้ไปมัดหน้ามัดโหนกมาจากไหนนะคะกูก็เหนื่อยกับการที่ว่ามานั่งตอบคำถามอะไรบ้าๆบอๆนะคะเออจะเอาแบบในรูปเนี่ยค่ะดูหน้าพี่สิคะขนาดกูว่ากูก็สวยแล้วนะสวยเพราะอะไรสวยเพราะมีผัว <laughs> คนสวยคือคนที่มีผัวคนที่ไม่สวยคนที่ไม่มีผัวอันนี้พูดเล่นนะแต่ก็บัญญัติของ MadamPam เนี่ยคือพี่สวยมากนะคะเพราะอะไรคะคุณวิทย์ชมทุกวันเพราะพี่มีผัวอะไรอย่างนี้อ่ะเออสกินแคร์ค่ะเขาทากันนะแล้วเขาทาบางๆเขาก็ทาใสๆเขาไม่ต้องทำอะไรเยอะค่ะน้องคะเขาหน้าเป๊ะแต่มึงกับกูเนี่ยหน้าเหี้ยพอๆกันเลยนะคะดังนั้นเนี่ยคำถามว่าแต่งยังไงให้สวยเหมือนเขาเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะคะลูกเอากดกดกดด้วยผ้าขนจานโฟกนะคะปรับสภาพผิวให้ดูดีก่อนนะคะอุ้ยแต่เกาหลีเขาแต่งบางๆนะคะ Dewy Skin นะคะบางดีแล้วดูหน้ากูสิบางได้ปะล่ะ <laughs> นะคะท่านผู้ชมเข้าใจด้วยแต่งเราก็อยากจะแต่งให้สวยที่สุดถ้าแต่งแล้วไม่สวยเนี่ยเสียเวลาแต่งทำไมถูกไหมถูกนะตอบไปค่ะกดกดกดไปนะคะแล้วใครที่มีปัญหาบอกว่าสิวขึ้นสิวเยอะสิวแยะเนี่ยใช้ดรกันชรตัวนี้เนี่ยแพมก็รู้สึกว่าเออมันดีนะคะเป็นซีรั่มกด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 ไปนะคะห้ามขยี้อย่างนี้นะคะเพราะการขยี้เนี่ยมันทำให้หน้าเราเหี่ยวก่อนวัยอันควรสองทำให้เกิดสิวอุดตันเพราะรองพื้นมันจะดันเข้าสู่รูขุมขนนะคะดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการกดค่ะอืมนะจ๊ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ชิต้านะคะสวัสดีค่ะพี่ชิต้าเอง <laughs> หน้าใหญ่เท่า MadamPam แล้วนะคะลูก MadamPam เนี่ยถ้าทาหน้าขาวขนาดนี้เนี่ยคอเนี่ยไม่ทาไม่ได้นะจ๊ะลูกจ๋านะคะไม่รอดนะคะอ่ะเราใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยกลบรอยดำใต้ดวงตาหน่อยอ่ะปั๊บกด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 ไปนะคะเห็นไหมเออมันก็จะมีความสว่างแต่พอทำไปทำมาเนี่ยหน้าแบนแต่แต่เลยค่ะตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ารองเท้าช้างดาวอยู่บนใบหน้าเลยค่ะโดนเหยียบแบนแต่แต่เลยโอ้โหอันนี้เนี่ยเป็นการแต่งหน้าสำหรับคนที่ทุนมาน้อยเหมือน MadamPam นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยหน้าสวยอยู่แล้วหน้าโอเคอยู่แล้วแล้วมันหน้าว่าสวยมากเนี่ยมึงก็ไม่ต้องดูค่ะปิดไปค่ะนะคะกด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 ไปนะคะจะกรอไปก็ไม่ว่านะคะและการแต่งหน้าโทนนี้เนี่ยอย่าขี้เหนียวรองพื้นถามว่าทำไมคะอ๋ออยากจะขาวอยากจะซีดแบบสาวเกาหลีมึงต้องทาแน่นแบบกูนะคะ MadamPam ขาแต่ที่หนูเห็นเนี่ยเขาฉ่ำวาวขาว glow มากเลยนะคะ MadamPam เนี่ยกูพยายามเลียนแบบอยู่แล้วดูเงาหน้า MadamPam ด้วยนะคะอ่ะคราวนี้เนี่ยเรามาใช้อัลตร้าแกรมนะคะอันนี้เนี่ยของไดโซที่บอกว่ามาจากญี่ปุ่นแต่เขียนว่าผลิตจากประเทศจีน <laughs> ใช้ตัวเนี้ยที่เขาบอกเงาเงาเนี่ยอะทำเป็นไฮไลท์เอานิ้วตบๆไป นะคะซึ่งตัว glow glow อย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบว่าตาเราหน้าเราเนี่ยมันจะวาวๆนิดนึงเราก็ทาแค่เฉพาะจุดพอนะคะอย่าสาระแนทาทั้งหน้าค่ะเพราะว่าอะไรคะเงาขนาดนี้นี่น้องหน้าคะหน้าน้องเนี่ยใหญ่เป็นรองเท้าช้างดาวหรือจานดาวเทียมเลยนะลูกนะพักก่อนนะคะอ่ะทาไปแล้วหลายคนก็บอกว่าเออเนี่ยแต่งอย่างนี้คือแบบว่าทาอายแชโดว์ทาครีมได้เลยได้ไหมคะอ่ะน้องขาช่วงนี้เนี่ยเราคิดใหม่ทำใหม่กันนิดนึงเพราะว่าหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยมันต้องทาแป้งไหมคะเพราะว่าสาวเกาหลีเนี่ยมันชอบฉ่ำวาวน้องคะมึงทาเถอะแป้งนั่นน่ะถามว่าเพราะอะไรเพราะการที่ไม่ทาแป้งเนี่ยมันจะทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมาเกาะบนหน้าหนูและหน้าหนูเนี่ยก็จะมีปัญหาคือสิวอุดตันนะคะดังนั้นกรุณาค่ะทาแป้งฝุ่นไปเถอะค่ะเพื่อกันสิ่งสกปรกเกาะบนใบหน้านะคะบางทีเนี่ยเพื่อนหมั่นไส้เนี่ยเดินผ่านปุ๊บสวยเกินโอขยะเปียกปลาใส่หน้าเนี่ยเดี๋ยวขยะเปียกไม่ร่วงลงมาจากหน้านะคะจะเกาะกับหน้าน้องเลยนะคะ MadamPam คะหนูเนี่ยไม่อยากทาแป้งอะค่ะเพราะว่าถ้าทาแป้งเนี่ยหน้าหนูก็จะเป็นคราบนะคะเอาเป็นว่านะคะควรจะนะคะทาแป้งเพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องใส่แมสพอใส่แมสเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าเรามันก็จะยิ่งกว่าเดิมนะคะถ้าไม่ทาแป้งหน้าเราก็จะด่างจะดำ ลูกทะเลาะกันอีกแล้วค่ะกดกดกดไปนะคะให้หน้าหายเหนียวนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะโปะแป้งจนหน้าไร้ยางอายอะค่ะ กดกดไปค่ะโอ้ย MadamPam ขาหน้า MadamPam เนี่ยเหมือนผีเลยค่ะกูก็รู้แหละผัวกูก็บอกทุกวันแหละอืม MadamPam คะในรูปมันไม่เห็นขาวไม่เห็นซิดขนาดนี้ค่ะ MadamPam คะทำไมขาวซิดขนาดนี้คะเออน้องคะพี่ผิวสีนี้ค่ะแล้วน้องดูหน้าพี่นะคะน้องจะเอาแบบมีฟิลเตอร์ อืมผีก็เป็นผีอยู่วันยังค่ำแล้วเว้ยอ่ะว่าไงคะน้องเป่าถุงตังนะคะถุงตังก็อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะปาดไปปาดมานะคะตอนนี้เนี่ยเราจะมาใช้แปรงขนฮาวายช้างแมมมอสหกชิ้นเก้าร้อยบาทที่ MadamPam ขายถามว่าทำไมถึงขายคะไม่มีตะแดกแล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยรัฐบาลบอกว่าให้เอาเงินเก็บมาใช้กันนิดหนึ่งนะคะเพื่อประเทศชาติแต่กลัวซื้อบ้านหมดแล้วกูจะเอาตังค์ที่เก็บที่ไหนมาใช้วะเออเอาเป็นว่าเรามาใช้แปรงขนฮาวายช้างแมมมอสกันก่อนนะคะหกชิ้นเก้าร้อยบาทค่ะประกอบด้วยอะไรคะ MadamPam ค่ะแปรงหาลายนะคะแปรงทาตาแปรงงัดเบ้าตาปัดแก้ม shading ดั้งและคิ้วค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดแค่นี้พอหกชิ้นสวยแล้วอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าลำไยนะคะเพราะอะไรคะเปลืองและถามจริงๆใช้หมดไหมไม่หมดนะคะ shading นิดนึงแม่แม่คะแต่ของเกาหลีเขาไม่เน้น shading กันนะคะน้องคะเช็คเงาหน้ากูด้วยแล้วดูหน้ามึงด้วยว่าบรอดไหมนะคะเขาเนี่ยทุบทำกันมาเรียบร้อยแล้วหน้าเขาเป๊ะนะคะถ้าทุนมาน้อยเนี่ยก็ใส่เฉดใส่อะไรหน่อยเถอะบางทีเนี่ยเดี๋ยวผู้ชายเข้าใจนะคะว่าน้องเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำถามทำไมคะอ๋อหายใจทางเหงือกหรือหายใจทางผิวหนัง <laughs> บางทีเนี่ยคนด่า MadamPam เนี่ย MadamPam ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะหน้าเหมือนส้นตีนแตกเลยอะค่ะ <laughs> หน้าเหมือนต้นตีแตกหน้าเป็นผิวหนังปุ่มคางคกแต่ด่ากูจังเนี่ยน้องคะเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยพี่ไปแย่งทุนการศึกษาน้องหรือเปล่าคะด่ากูหนักมากนะคะหิวแสงบ้างละอย่างงู้นอย่างนี้พี่ไม่ได้หิวหรอกค่ะแต่น้องหิวผัวพี่ <laughs> ปัดไปนะคะเพื่อให้หน้าเนี่ยดูเป็น V shape นะคะถ้าหน้าห้อยหน้าย้อยเหมือนMadamPam เนี่ยก็ต้องฟาดให้หนักหน่อยนะคะทุนมันมาน้อยเหลือเกินอาศัยแกนจมูกนิดนึงใช้สี matte เท่านั้นนะคะไม่ควรใช้สีที่เป็นเนื้อเงาเงาอะค่ะเป็น shimmer ถ้าเป็น shimmer มันจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ยพยายามนะคะใช้สีเนื้อ matte ค่ะเพื่อที่ว่าจะได้เห็นโครงหน้าได้อย่างชัดเจนนะคะเห็นร้อยเมตรก็สวยนะคะเพราะอะไรคะแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ <laughs> แต่หนามากเลยนะคะMadamPamน้องคะบ้านมึงไม่ได้อยู่ขั้วโลกเหนือนะคะมึงอยู่เมืองไทยค่ะลูก <laughs> อ่ะเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องชาวลาวพม่ากัมพูชาและที่สำคัญค่ะจากออสเตรเลียทั้งสหรัฐอเมริกาและเนเธอร์แลนด์อีกหลายประเทศที่มาดามไม่ได้พูดถึงนะคะเฮ้ยเรามีแฟนคลับต่างชาติเยอะมากนะคะซึ่งอะไรคะอ๋อเป็นชาติต่างชาติเหรออ๋อเปล่าค่ะได้ผัวอยู่ที่นู่น <laughs> แล้วก็บ้านพี่เมืองน้องอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรทำนะคะช่วงนี้กักตัวโควิดMadamPamก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้สนุกสนานแล้วก็เสิร์ฟทุกคนให้ทุกคนดูอยู่ที่บ้านแบบไม่ต้องออกไปไหนคุณก็สามารถสวยได้กักตัวแล้วสวยค่ะแต่งหน้าให้ผัวดูกันไปนะคะ กว่าจะสวยเราก็ต้องผ่านประสบการณ์ผีหลอกมาก่อนนะคะแต่งหน้าเกาหลีกับแต่งหน้าผีขึ้นต้นเหมือนกันค่ะอ่ะต่อจากนั้นค่ะใช้ไฮไลท์อันนี้เนี่ยซื้อมาหกสิบบาทคือเรารู้สึกว่าเออมันโอเคมันขาวมันเวอร์มากนะคะมันเป็นแป้งที่แบบว่ามีสีสีหลายๆสีเนี่ยผสมกันนะคะแล้วเนื้อมันก็ไม่เงาด้วยมัน matte ได้ใจดีซื้อมาจากไดโซนะคะหกสิบบาทค่ะทำเป็นไฮไลท์ค่ะหน้าเราจะได้สวยพุ่งสะดุ้งได้อีกนะคะเพราะอะไรคะต้นทุนแต่ละคนมาไม่เท่ากันใครมีปัญญาซื้อของแพงก็ซื้อไปแต่ถ้าใครไม่มีปัญญาก็ใช้แบบMadamPamนี่แหละค่ะอืมอุ้ยสวยมากเลยMadamPamใครบอกมึงกูบอกเอง <laughs> ต่อจากนั้นนะคะจะเป็นการปัดแก้มที่แบบว่าดูเป็นผู้หญิงขี้อายดูเป็นคนที่มีเลือดฝาดคนที่มีประจำเดือนมาแม้MadamPamจะไม่มีประจำเดือนก็ตามนะคะMadamPamคะทำไมไม่มีประจำเดือนล่ะคะอ๋อพี่เป็นกระเทยค่ะกระเทยไม่มีประจำเดือนนะคะ <laughs> อ่ะวันนี้นะคะเราใช้ชาแนลสี สีอะไรวะอ่านไม่ออกนะคะหนึ่งเจ็ดศูนย์ Rose Glitter Glitter เกอะไรไม่รู้นะคะอันนี้คุณคุณพี่มาราศีซื้อให้ขอบพระคุณมากๆนะคะแฟนคลับชอบซื้อของมาให้ยังไม่เข้าใจเลยเขินจังเลยอะปัดไปที่ใต้ดวงตานะคะแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยของเขาอาจจะไม่ถนัดนะคะเราเอาแปรงไฮไลท์เนี่ยปัดไปที่พวงแก้มนะคะดูสิคะเลือดดีสุขภาพดีมากเลือดฝาดขึ้นหน้าค่ะเป็นสีส้มๆแดงๆอะค่ะMadamPamคะให้แดงกว่านี้ได้ไหมคะเออแดงกว่านี้ก็แพ้กุ้งแล้วค่ะเอาแค่ตามนี้พอนะคะเออเนี่ยตอนนี้หน้าเทาซิดเหมือนกับว่าในฟิลเตอร์เลยค่ะแม่ขาเอากดกดไปอย่างนี้เออแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองอืมจูอ่อนจะชัดเลยมึงเอ้ยแล้วดูแขนกับหน้า <laughs> แล้วต่อจากนั้นนะคะเราก็มากันที่งานคิ้วกันนิดหนึ่งนะคะตอนนี้MadamPamคะเหมือนผีเลยค่ะพี่รู้ตัวค่ะไม่ต้องบอก เริ่มเริ่มมีคิ้วนิดนึงก็ได้อ่าวันนี้เราจะใช้แบบเป็นเมจิกนะคะหรือคุณจะใช้แบบดินสอของเคที่ดอที่ว่าเป็นน้ำเป็นหมึกหมึกอ่านี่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 เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะจะใช้อย่างนี้ก็ได้เอาเป็นว่าก็ไปลองเลือกซื้อกันดูแล้วกันเดี๋ยวเราขีดเป็นเส้นตรงๆนะคะเพราะสาวเกาหลีเนี่ยคิ้วตรงๆกันแค่เป็น guideline ไงเพราะว่าดินสอเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น เขียนพยายามเขียนสองข้างให้เหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เหมือนกันเนี่ยอาจจะเป็นแฟชั่นจนเกินไปนะคะดังนั้นเนี่ยเขียนให้เหมือนกันดีกว่านะคะ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อวานนั่งดูน้องไมมินเขาแบบว่ามาเล่าให้ฟัง feel ดาราสาวชั้นหนึ่งสั่งชาเขียวแต่ใส่แว่นตาดำไปด่าพนักงานบอกว่า <laughs> เดี๋ยวใช้ดินสอของไดโซะนะคะเขียนทับไปน้องก็บอกว่าสั่งชาเขียวค่ะแต่เวลาสั่งมาเนี่ยได้เป็นกาแฟนะคะเป็นชานะคะก็ด่าพนักงานใหญ่เลยนะคะว่าน้องคะพี่ไม่มีเวลามานั่งรอนะคะพี่สั่งชาเขียวค่ะน้องคะทำอะไรไหมพี่อย่างนี้เนี่ยแก้ให้ได้ไหมหรือว่าเปลี่ยนให้พี่ไปได้ไหมเนี่ยมีปัญหานั่นนู่นนี่สารพัดสารเพ feel ดาราสาวท่านหนึ่งน้องก็กล่าว <laughs> กูก็เลยบอกว่าอืมอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอสรุปถามด่าเขาทำไมมึงถอดแว่นก่อนใส่แว่นสีชาอ๋อโอเคค่ะชาเขียว <laughs> มีโง่กว่ากูแล้วเว้ย <laughs> อันนั้นอเมซอนยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ MadamPam ค่ะสมัยก่อนมากรุงเทพใหม่ๆไปเซเว่นกับอีแจ๊ดนะอีแจ๊ดอีแจ๊ดเพื่อนสาวไปเซเว่นกับอีแจ๊ดแล้วสมัยก่อนเนี่ยเซเว่นเนี่ยมันจะมีผักให้ สั่งชีสไบหนึ่งที่ค่ะแล้วก็พี่คะเออขอถุงใหญ่ได้ไหมคะหนูไม่ชอบถุงเล็กอะค่ะจุ่มซอสลำบากมากเลยค่ะสรุปสั่งกันอย่างนี้ค่ะสองคนอีแจ๊ดถามว่าทำไมคะก็เดินเข้าไปสั่งพอสั่งเสร็จปุ๊บพอเขาเอามาให้ถามทำไงคะเดินไปที่ shelf ผักบีบซอสครึ่งขวด <laughs> บีบมายองเนสอีกครึ่งขวดและถามว่าอีกครึ่งขวดเอาอะไรใส่อ๋อไม่ได้ใส่อะไรค่ะใส่ผักให้เต็มถุงค่ะจ่ายไปสิบห้าบาทเอากลับมาบ้านประมาณห้าสิบ <laughs> เซเว่นไม่เจ๊งก็บุญแล้วนะคะและต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็เลิกให้ผักเลยนะคะถามว่าเพราะอะไรเพราะ MadamPam กับอีแจ๊ดเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อ่ะและต่อจากนั้นนะคะใช้ฝุ่นปัดคิ้วเนี่ยปัดไปที่หัวคิ้วปัดไปอย่างนี้แล้วก็ฟุ้งๆนิดนึง MadamPam คะวันนี้คิ้วเข้มไหมคะเออวันนี้เราจะไม่คิ้วเข้มนะคะเพราะว่าเราจะเป็นรับบทดาราสาวเกาหลีน้องคันไตยีก็มานะคะสาวเกาหลีวันนี้ชื่ออะไรคะท่องไว้ค่ะดูกระจอกคันแตยีคันแตยีคันคเยยีคันแตยีเออคันแตยีจัดไปนะคะและเราจะแต่งหน้าเนี่ยเป็นสาวเกาหลีได้เพราะอะไรคะเรามีชื่อเกาหลีแล้วนะคะแต่งไปเลยค่ะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะแต่งไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวเข้มค่ะอืมดูสิ ทำไปทำมาเนี่ยแต่งหน้าเหมือนหนังขาวดำเลย อ่าและใครที่มีปัญหาคิ้วเข้มนะคะกรุณาใช้มาสคาร่าปัดคิ้วปัดไปด้วยนะคะอ่ะปัดไปก่อนค่ะแป๊บๆเดี๋ยวก็อ่อนเองนะคะเราซื้อเป็นสีน้ำตาลเนี่ยมาย้อมคิ้วได้เพราะบางคนเนี่ยถามว่า MadamPam คะถ้าหนูย้อมคิ้วจะเป็นอย่างไรบ้างคะก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะเพราะบางทีเนี่ยอาจจะแสบตาหรือระคายเคืองได้นะคะพอย้อมเสร็จปุ๊บอะอีกไม่เกินสัปดาห์เนี่ยขนคิ้วมันก็จะยาวงอกขึ้นมาเนื่องจากเป็นปฏิกิริยาข้างเคียงนะคะดังนั้นเนี่ยใช้มาสคาร่าคิ้วเนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะคะแล้วMadamPamคะทำยังไงให้คิ้วหนูเนี่ยหายรกรุงรังล่ะคะ กันสิคะถอนเอาก็ได้นะคะอย่าปล่อยให้มันล็อกลุงลังเหมือนขนนะคะขนคิ้วกับขนต่างกันนะคะ <laughs> ดังนั้นใครจะเลเซอร์ก็เลเซอร์ได้ใครจะใครถอนก็ถอนได้แต่อย่าโกนเด็ดขาดนะคะเพราะอะไรคะเดี๋ยวจะเหมือน MadamPam ค่ะขนขึ้นใหม่เนี่ยแทงทะลุกางเกงในหมดเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มีแมวหนึ่งตัวที่ออกกล้องอยู่กับเรานะคะนั่นคือน้องถุงตังนั่นเองนะคะถุงตังคะออกทีวีหน่อยไม่ลูกโชว์ตัวหน่อยนะคะอันนี้เนี่ยชื่อน้องถุงตังค่ะเป็นแมวที่ MadamPam เอามาเลี้ยงเพิ่มเติมนะคะตอนนี้เนี่ยที่บ้านก็มีสิบกว่าตัวแล้วเดี๋ยวคราวนี้นะคะเราจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันว่า MadamPam เนี่ยมีแมวทั้งหมดกี่ตัวนะคะเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งนะคะก่อนอื่นนะคะเราใช้ลิปสติก สาม ซี อี ที่ใกล้หมดอายุแล้วนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยแพ็กเกจเริ่มเหนียวแล้วนะคะใช้สีแดงนะคะทาไปที่เปลือกตาค่ะเพื่อเป็น base อายแชโดว์หรือลิปสติกสีแดงๆก็ได้นะคะแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นแดงน้ำตาลน้ำตาลหน่อยทาไปค่ะให้สูงกว่าชั้นพับตานะคะย้ำว่าให้สูงกว่าชั้นพับตาค่ะเพราะหลายๆคนบอกว่า MadamPam คะทาอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงค่ะพอลืมตาหายหมดเลยค่ะพี่ทาให้สูงกว่าชั้นพับตาค่ะให้เกือบถึงคิ้วเลยค่ะถ้าเกิดว่าไม่ถึงคิ้วพี่อย่าหยุดค่ะทาต่อไปนะคะ <laughs> อ่ะเห็นไหมอย่างนี้แล้วพอหลังจากนั้นเฉียงออกมายาวๆนิดหนึ่งตาเราก็จะแบบว่าไม่ง่วงนะคะอ่าให้ท้ายสูงกว่าโหนกคิ้วอะดูอย่างนี้นะพี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นนะคะแต่ทำตามไหมอืม <coughs> อ่ะใต้ตาด้วยนะคะเพราะบางคนเนี่ยตาก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะคะแต่มั่นว่าสวยมากนะคะความสวยให้ห้าค่ะมั่นโหนกมั่นหน้าให้ร้อยหนึ่งเลยค่ะอย่างนี้นะคะ อ่าพอเราได้ตาแดงๆอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะนี่ค่ะอ่ะปริ้นออกมานะคะดินสอสีดำค่ะอ่าเขียนหางตายาวๆค่ะถามว่าทำไมต้องยาวๆคะตาจะได้ง่วงๆ <laughs> นะคะเอาสีดำเนี่ยเขียนขอบตาไปเลยค่ะ MadamPam คะเนี่ยหนูอ่ะอีเด็กแถวบ้านนี่ก็ถามกูอยู่นั่นแหละอ่ะ MadamPam คะเนี่ยดินสอเขียนขอบตาค่ะว่าเขียนแล้วตามันชอบเลอะใต้ตาค่ะเออหนูก็เอาแป้งนะคะต้องทาแป้งใต้ตาเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อเอาความมันออกจากดวงตาค่ะแต่หนูมีเป็นแพนด้าอายค่ะเปลี่ยนมาหลายยี่ห้อแล้วเออไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ก็ไม่ดีมึงอะโง่ <laughs> ก็ด่าไปอย่างนี้ไง MadamPam คะแต่ก็ลองทำแล้วมึงไปทำก่อนมึงก็ไม่ต้องถามเจ้าหนูจำไม่ นี่ก็ถามกูอยู่นั่นแหละไปด่าผลิตภัณฑ์ก็แต่มึงอะโง่กูบอกแล้วไม่ทำ <laughs> บางทีเนี่ยเราก็แก้สถานการณ์ไม่ค่อยจะถูกนะคะเพราะอะไรคะปวดหัว <laughs> อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะอายแชโดว์ช่วงนี้ก็ใช้หกสิบบาทพอนะคะ ยู อาร์ Glam ของ Daiso นะคะซึ่งไม่มีตัว tester ไม่มีตัวอะไรเลยนะคะถามว่าเพราะอะไรคะอ๋อเจ้าหน้าที่ไดโซงอกเหรอคะเปล่าค่ะอีผู้บริหารเนี่ยแหละค่ะไม่ส่ง tester มาให้น้องเขาอ่ะเรามาใช้สีน้ำตาลนะคะทาทับสีดำไปก่อนด้วยพู่กันที่อยู่ในเซตนะคะแล้วก็ทาไปนะคะเพื่อเพิ่มความแบบว่า soft หน่อย very soft อ่าทาไปอย่างนี้นะคะแล้วก็เน้นที่หางตาด้วยอ่าให้ตาเรายาวๆรีๆนะคะเพราะสาวเกาหลีเขาตายาวๆรีๆ MadamPam คะแต่งเยอะไปแล้วค่ะดูเงาหน้ากูก่อนนะคะถามว่าของเขาเนี่ยหมดค่าหมอไปเท่าไหร่เนี่ยกูจ่ายให้หกสิบบาทเนี่ยได้ค่าเท่านี้มาก็บุญแล้วอ่ะเราใช้สีแดงนะคะทาไปที่เปลือกตาค่ะแล้วขยี้นะคะโดยให้สีเข้มเนี่ยอยู่ตรงที่โคนขอบตาอย่างนี้แล้วค่อยๆฟุ้งออก คันแตยีก็มาแล้วนะคะและที่สำคัญค่ะจะบอกว่าเบื่อสีแดงมากไปที่ไหนเคาน์เตอร์ไหนก็มีแต่สีแดงๆเพราะอะไรคะเป็นสียอดฮิตค่ะถ้าไม่แดงก็ส้มนะคะส้มตุ่นส้มฝาดส้มนักหนาก็ไม่รู้ค่ะมีครบทุกเวอร์ชั่นเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเบื่อไหมเบื่อค่ะแต่วันนี้เนี่ยก็ทำตามคำขอเพราะว่าอะไรคะอ๋อผัวน้องเขา request บอกอยากได้แบบว่าสาวเกาหลีบ้างอะไรบ้างนะคะ <laughs> แต่งหน้ายังไงคะให้สวยอ๋อแต่งตามผัว request นะคะ <laughs> อ่าและต่อจากนั้นนะคะเราก็มาใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะดำยิ่งกว่าขาหนีบร้อยเท่าไปเลยนะคะเฉียงหางตามายาวๆตาตกเล็กน้อยถึงปานกลางถามว่าเพราะอะไรคะอ๋อคันไตยีก็ต้องตาตกนะคะตาจะย้อยๆหน่อยนะคะอ่ะเขียนไปค่ะให้ตาคมๆด้านบน สาวเกาหลีหน้าต้องง่วงๆตาต้องหยีๆนะคะแต่หยีไม่ต้องดำนะคะอาทาไปค่ะบางคนน่ะเม้นด่าแพมแรงมากนะคะท่านผู้ชมขาถามว่าด่าทำไมคะโอ๊ยแต่งหน้าเยอะมากแต่งหน้าไม่สวยมาก อย่าด่ากูเลยถ้ามึงยังใช้แอปแต่งหน้าถ่ายรูปอยู่นะเพราะว่าอะไรคะถึงแต่งเยอะขนาดไหนเนี่ยกูก็ยังสวยในชีวิตจริงแต่น้องเนี่ยสวยอยู่แต่ในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ใน YouTube หรือใน Instagram ในในอะไรวะ Twitter น้องสวยอยู่แต่ในนั้นนะคะแต่ตัวจริงเนี่ยผู้ชายเจอปุ๊บเนี่ยไม่จีบนะคะแต่เอาขาโต๊ะให้แทะดังนั้นเนี่ยน้องคะถ้ายังใช้แอปอยู่เนี่ยอย่าด่าพี่เลยค่ะสิทธิ์แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะพี่ขอสวยในชีวิตจริงค่ะพี่ไม่อยากสวยบนโลกออนไลน์นะคะ <laughs> เจอทีไรเนี่ยคนก็บอกว่าตรงปกนะคะแต่งไปแต่งมาหน้าก็เริ่มน่ากลัวแล้วนะคะเอาสีสว่างเนี่ยทาที่หัวตานิดหนึ่งนะคะถามว่าเพราะอะไรคะอ๋อตาเริ่มน่ากลัวแล้วนะคะแดงเหมือนเลือดฝาดเลยค่ะอ๋อไม่ใช่แดงเหมือนเลือดอาบค่ะถามว่าเพราะอะไร <laughs> เออฟาดแรงมากนะคะ MadamPam ขาก็นี่ไงอีฟิลเตอร์มันก็ทา feel อย่างนี้เนี่ยแหละแต่ข้อเสียของการทาแป้งหน้าขาวอย่างนี้นะคะคืออะไรรู้ไหมคะฟันเหลืองมากเลย <laughs> อ่าและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้ glitter นะคะ glitter กับ shimmer มันต่างกันยังไงคะ glitter เนี่ยเม็ดมันจะใหญ่กว่า shimmer นะคะ shimmer เนี่ยมันก็จะละเอียดละเอียดหน่อยนะคะอ่ะแต้มหัวตามาทำ dolly eye ให้ตาบวมๆหน้าง่วงๆนิดนึงหลายคนบอกว่าก็ใช้แบบเป็นผงไม่ดีกว่าเหรอคะเป็นผงเนี่ยหน้าเงาทั้งหน้าเลยนะคะยิ่งถ้าหน้าเบนๆเป็นดานเฉียงวัดเหมือน MadamPam อย่างนี้เนี่ย ไม่ไม่ไหวนะคะพักก่อนนะคะคำว่าดานเฉียงวัดนั่นก็คือหมายความว่าเขียงที่เขาใช้ร่วมกันในวัดแล้วที่สำคัญค่ะมันโดนสับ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 จนแบหมดแล้วนะคะแล้วก็มันจะเป็นทรงกลมที่แบออกข้างนอกอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เป็นดานเฉียงวัดนะคะถ้าใช้แบบน้ำอย่างนี้นะคะ <laughs> ถามรอดไหมยังไม่เห็นถึงอนาคตเลยค่ะท่านผู้ชมขา ตอนนี้ดิฉันหน้าป่วยมากเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> เราใช้คอนซีลเลอร์กันดีกว่าอ่ะเราใช้คอนซีลเลอร์นะคะทาไปซึ่งเป็นคอนซีลเลอร์สีเข้มซึ่งตอนนี้นะถามว่าทำไมถึงทาปากสีเข้มล่ะคะกับคอนซีลเลอร์เออพอดีว่าปากดำแล้วก็คล้ำนะคะปาก MadamPam สีอะไรคะนี่ MadamPam สีนั่นเลยค่ะ <laughs> อ่ะทายก่อนเพราะบางคนนะถ้าขาวนะก็รอดถ้าไม่ขาวอะค่ะอย่าฝืน <laughs> เอาคอนซีลเลอร์สีเข้มทาก่อนอย่าฝืนจำไว้นะคะอะไรที่คนอื่นทำแล้วสวยไม่ได้หมายความว่าเราทำแล้วสวยนะคะ ยิ่งขอบปากดำยิ่งคล้ำเท่าไหร่เนี่ยเอาคอนซีลเลอร์ทาก่อนเลยนะคะพยายามหาสีเข้มนะคะอย่าเอาสีอ่อนมาทานะคะเพราะอะไรคะถ้าไม่สวยมึงก็ป่วยมากนะคะและหลังจากนั้นค่ะใช้ lip tint นะคะทาเข้าไปข้างในค่ะ อืมแบ <laughs> feel ว่าแบบเมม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 นิดนึงอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เกลี่ยให้มันเทิงออกมา ซึ่งอะไรที่ชาวบ้านก็ทำแล้วสวยไม่ได้มั่นใจมากถึงขนาดนั้นว่ากูจะสวยตามเท่าเขานะคะ หืมจึ้งมากแม่ฟันก็แดงเหงือกก็ดำ <laughs> อ่ะทาไอ้ค่ะ เออได้อยู่ได้อยู่ เออปากแดงย้วยได้ใจมาก จึ้งมากแม่อืมและหลังจากนั้นนะคะเรามาเพิ่มความรวยกันนิดหนึ่งนะคะอ่ะติดขนตาค่ะให้อุยอุยอุยปุยปุยนะคะ MadamPam คะแล้วถ้าไม่ติดได้ไหมคะได้ค่ะแล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่มีปัญญานะคะใครอยากติดก็ติดใครไม่อยากติดก็แล้วแต่นะคะแต่ MadamPam เนี่ยเป็นคนที่ขาดขนตาปลอมไม่ได้ถ้าขาดขนตาปลอมเนี่ยเหมือนคนพิการเลยค่ะถามว่าเพราะอะไรคะผัวจะเข้าใจว่าคุยแล้วเนี่ยไม่ลืมตาคุยกับเขานอนหลับคุยกับเขานะคะแล้วผัวก็จะงอนแล้วผัวก็จะโกรธนะคะดังนั้นเนี่ยชีวิตนี้ MadamPam ขาดขนตาปลอมไม่ได้จริงๆค่ะอืมสวยไหมคนสวยอยู่บนเวทีคนไม่สวยไปโรงพยาบาลค่ะ <laughs> และหลังจากนั้นนะคะเรามาถึงขั้นตอนความเงา เราใช้ Flat Me Flat Me <laughs> ดูอ่านถูกหรือเปล่าของ Cathy Doll นะคะตัวนี้เนี่ยประทับใจที่สุดเรื่องความเงานะคะแต่สีทองเนี่ยไม่ค่อยปลื้มนะคะเราชอบสีชมพูมากกว่านะคะอ่าทาไปค่ะหน้าเราจะได้เงาแล้วก็ไม่เมารองพื้นนะคะอ่าทาไปนะคะทาไปแต่ที่แบบว่าเฉพาะจุดนะคะอย่าทาทั้งหน้าค่ะเพราะหน้าน้องเนี่ยไม่ใช่สังกะสีตาห้าห่วงนะคะอ่ะดูอืมเงายังเงาแล้วนะคะไปยืนกลางแดดปุ๊บเนี่ยนกเอี้ยงมาเกาะเลยค่ะเขาคิดว่าเป็นควายเหรออ๋อไม่ใช่ค่ะคิดว่าเป็นเสาไฟฟ้า <laughs> หรือจานดาวเทียม <laughs> ทำไมชีวิตอนาถขนาดนี้ เงาแล้วนะ เงาแล้วนะ เป็นพยานค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นพยานด้วยค่ะ และเมื่อ <laughs> โควิดมาโบท็อกก็อยู่ไกลเกินเอื้อม ดังนั้นMadamPamขาทำอย่างไรดีคะ นี่เลยค่ะ Hair Shadow หนึ่งชิ้นสามร้อยบาท ช่วยทำให้หน้าเล็กลงเหรอคะ แก้มเหนียงเนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้นะคะ ก็คือแบบว่าไม่ต้องแดกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผอมเองนะคะ เรามาใช้ Hair Shadow ค่ะ กลบหน้าผากที่ใหญ่นะคะ หน้าเราก็จะเล็กลงนิดนึงนะคะ มันก็เฮ้ยอย่างน้อยๆก็ได้ช่วยนิดนึงแล้ววะฮะเออดูสิหน้าใหญ่ทำยังไงล่ะคะอ๋อช่วงนี้ไกลโบท็อกนะคะคลินิกก็ปิดกันหมดเลยนะคะทาถูทาถูค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เออคือดี โบท็อกเห็นผลในหนึ่งอาทิตย์ แต่อันนี้ค่ะสามร้อยบาททาปุ๊บเห็นผลปั๊บค่ะ Hair Shadow MadamPam สิคะ เอาละค่ะ คราวนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคสว่างขาวใสปนเทาๆแบบสาวเกาหลี ถามว่ารอดไหมก็อยู่ที่ท่านผู้ชมตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ ว่าMadamPamรอดได้คุณก็ต้องรอดได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รอดเนี่ยอย่าพานถึงMadamPam <laughs> เอาเป็นว่าMadamPamทำได้แค่นี้นะคะ ใครอยากขาวเป็นสาวเกาหลีแบบนี้ก็ถมวนไปค่ะ เพราะอะไรคะMadamPamสวยได้ คุณก็ต้องสวยได้วันนี้รับบทนางเอกเกาหลีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย